โลกนะครับส่วนหนึ่งก็คือเรื่องความเป็นคนไทยความเป็นคนไทยที่มีจารีตประเพณีอนุดงามซึ่งส่วนหนึ่งของจารีตประเพณีนะว,วัฒนธรรมเหล่านั้นก็เกิดจากสถาบันพระหมหากษัตริย์นะครับนั่นคือความแตกต่างนะเพราะนั้นใครจะว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามจะด้วยยุคด้วยสมัยด้วยความเจริญด้วยอะไร,รต่างต่แต่ผมคิดว่าประเทศไทยมีความเป็นมาอย่างนั้นแล้วสิ่งนั้นคือความแตกต่างแล้วสิ่งนั้นคือสิ่งที่ให้โลกเขา กขหันมามองประเทศไทยนะครับประเทศไทยนั้นจะประกอบไปด้วยสองอย่างก็คือพื้นดินพื้นแผ่นดินที่คนไทยทุกคนได้อยู่ได้อาศัยทุกวันนี้นะก็ด้วยการต่อสู้การรักษาไว้โดยบรรพบุรุษเผ่าไทยตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบันนั่นคือคือประวัติศาสตร์ลากเง่าของของประเทศไทยคนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่จะยึดเกี่ยวให้คนกับแผ่นดินอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จาเป็นต้องมีสถาบันขึ้นมาสถาบัานหลักก็ได้ครับว่าชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์สาาิ่งต่างๆนี้มันแสดงให้เห็นถึงความผูกพันผูกพันที่เรามีต่อพื้น,พ,นพิ้นนี้ที่เราจะต้องรักษาไว้จะต้องดํารงไว้จนนานเท่านานถ้าเราถ้าเราไปเริ่มต้นกันใหม่ทั้งหมดนะประเทศไทยก็จะไม่เป็นประเทศที่น่าสนใจอีกต่อไปผมคิดว่าอย่างนั้นนะในความรู้สึกของผม แล้วก็วันนี้ถ้าทุกคนทบทวนดูสิห้ 50, 50เป็นที่52ของโลกนะที่ทุกคนอยากจะมาอยู่อยากจะมาเที่ยวอยากจะมาพักผ่อนในศกเกือบ200ประเทศทั่วโลกเนี่ยเราเป็นหนึ่งในร้อยนะหนึ่งใน5052ผมว่าเป็นความภาคภูมิใจและส่วนหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์คือประวัติศาสตร์งดงามเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครไม่เคยเป็นอนาณาธิคมของใครก็ด้วยใครล่ะ ด้วยใครด้วยคนวันนี้หรือคนเมื่อลือนี้หรือคนอนาคตทาไม่ใช่นะผมว่าด้วยอดีตทั้งหมดนะทำมาเนี่ยวันนี้ที่คนเข้ามาเที่ยวมาดูแลปราสาทพระาพระาชวังคนที่เข้ามาเที่ยวตลาดน้ําตรงมาเที่ยวคูคลองอืมเขาก็เขาก็ย้อนกลับไปสู่อดีตกันนะนั่นคือความงดงามของเรานะน,นี้เกิดขึ้นโดยสถาบันของะประเทศเราเป็นประชาธิปไตยก็จริงคือ เป็นของสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งซึ่งวันนี้ท่านก็ส่งรถฐานะพระหอยู่ภายใต้าราข้อคำที่เป็นกฎหมายธรรมนูญกฎหมายนี่ก็มีไว้สองอย่างมีไว้เชื่อป้องกันแล้วก็แก้ไขนะคราวนี้เราต้อง,อง,องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยท่านท่งถ้าพูดถึงพระองค์เองนั้นท่านส่งอ่อนแอเพราะว่าท่านปกป้องพระองค์เองไม่ได้เขาก็เลยต้องมีกฎหมายฉบับหนึ่งออกมา เพื่อป้องกันเพื่อปกป้องพระอ,องค์ท่านซึ่งมันก็ไม่เคยมีเรื่องมาโดยตลอดเป็นเวลาช้านาน200กว่าปีแล้วจะ300รอปีแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวมันเพิ่งจะมา็นปีไม่เร็วๆนี้แหละผมก็ยังไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นมานะการที่ประเทศเราจะก้าวไปข้างหน้าเนี่ยมันไม่จําเป็นต,ต้องทิ้งประวัติศาสตร์ไม่ใช่เหรอหรือจําเป็นต้องทิ้งให้หมดต้องต้องเลิกให้หมดนั้นก็ลูกศิษย์ก็ไม่ต้องเชื่อฟังอาจารย์ลูกก็ไม่ต้องเชื่อฟังพ่อแม่ หรือว่าไม่ต้องฟังใครทั้งสิ้นอ่ะเพราะเป็นประชาธิปไตยผมถามว่าท่านยอมได้ไหมนะเพราะฉะนั้นการที่จะมีรายการต่างๆก็ตาม,มาผมไม่ไปละเมิดผมไม่ไปก้าวล่วงสิทธิของสื่อนะผมผมเข้าใจดีที่ผ่านมาผมก็อยากจะทําดีกับสื่อทุกคนมาโดยตลอดนะครับเว้นแต่ในบางครั้งมันก็ต้องมันก็ต้องพูดคุยกันบ้างและด้วยเหตุด้วยผลก็ถ้ารู้จักให้เกียรติซึ่งกันและกันมันก็ไม่มีปัญหาผมคิดว่าการที่มีข่าวคราวในช่วงนี้ผมอยากไม่ผมใช้คําว่า ผมไม่อยากไม่ไม่กล้าที่จะกล่าวว่ามันผิดหรือมันถูกใช่หรือไม่ใช่ผมถามแต่ผมผมใช้คําว่าในขอ้อสึกของผมเองนะกับทหารทุกคนอีกสองแสนคนกองทัพบกเนี่ยหรือทุกองทัพนะ่ะยังไม่น่าจะเหมาะสมที่จะเอาเรื่องพวกนี้มาพูดกันในเวลานี้นะเพราะว่ามันเป็นเวลาแห่งความขัดแยง้งมันเป็นเวลาที่มีเรื่องราวต่างๆมากมายที่เราจะต้องแก้ไขนะครับและดยเพาะยิ่งคนที่ที่นามาพูดมากล่าวนั้นก็เป็นถึงครูอาจารย์ของ ของคนทั้งประเทศนะผมเคารพครูผมเคารพค,ค,ครูอาจารย์เนี่ยต้องเป็นเป็นประเทศชาติจะไปข้างหน้าได้ก็ต้องมีครูมีอาจารย์ที่ดีเพราะฉะนั้นการสอนให้คนเป็นคนดีเนี่ยผมว่าสัมพันธ์กว่าเวลานี้ที่จะสอนให้อ,อ่อะไรละ่ะมาแก้กปัญกฎหมายน้นกฎหมายนี้ผมว่ามันยังไม่ใช่เวลาหรอกนะวันนี้ทํำยังไงเด็กจะไม่ตีกันทําไงเด็กจะไม่ติดยาเสพติดทํำยังไงจะเคารพกฎหมาย ทำอย่างไรคุณธรรมจรยิยธรรมแล้วก็เรียนรู้ในประวัติศาสตร์คำว่าประวัติศาสตร์เนี่ยผมเคยได้รับคำสอนมานะโดยเฉพาะพ่อท่ามิวสมเด็จเจ้ารุจชาได้ส่งรับสั่งไว้อยู่เสมอว่าประวัติศาสตร์นั้นก็คือปัจจุบันแล้วก็คืออนาคตเพราะฉะนั้นถ้าคนเรานะไม่ลืมประวัติศาสตร์ถ้าลืมประวัติศาสตร์วันนี้มันก็ไม่ไม่ใช่ประวัติศาสตร์อ,นนอดีตมีทั้งดีและไม่ดี อันไหนที่ดีเราก็รักษาไว้ดีครับรักษาไว้ให้มันยั่งยืนให้ลูกให้หลานได้เกิดความภาคภูมิใจต่อไปสถาบันเรามีกี่สถาบันท่าสานามหากษาาัตริย์แล้วทำไมเราต้องทําลายไปทีละอันสองอันให้มันหมดทิ้งไปเพื่อจะก้าวไปสู่การเป็นผมว่าไม่ใช่ประชาธิปไตยก็เรียกอานาระยะอานาธิปไต่มากกว่าัคือไม่มีอะไรสักอย่างเลยที่มันจะเป็นประเทศไทยได้ในอนาคตผมว่าผมผมเป็นการแสดงขามคิดเห็นแล้วกันนะครับว่า อยากให้ทุกคนได้กลับมาทบทวนดูว่าสิ่งที่นำเสนอออกไปนั้นผมผมแน่นอนครับมันมีทั้งมันมีทั้งดีไม่ดีผิดหรือถูกมันยังไงก็เสนอไปแล้วทำไปแล้วนะทำไปแล้วก็ก,ก็คิดกันผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศหกสิบกว่าล้านเนี่ยผมว่าไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกนะเพราะคนส่วนใหญ่เพราะว่าถ้าคิดอย่างนั้นมันอยู่ไม่ได้หรกประเทศไทยมันมันคงไม่ใช่แบบนี้นะ ผมคิดว่าคน60กว่าล้านเพราะฉะนั้นการที่คนไม่กี่คนออกมาพูดเนี่ยจะทาให้คน60กว่าล้านเปลี่ยนแปลงไปเลยผมว่ามันเป็นไปไม่ได้นะเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันขัดแย้งมันมีความขัดแย้งมันอยู่นะครับใน,นในสิ่งที่ท่านพูดในสิ่งที่ท่านแสดงข้เห็นออกมามันขัดแย้งกันอยู่ทั้งหมดนะวันนี้ผมอยากจะเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าสถาบันไม่เคยไม่เคยมาทําร้ายประชาชนไม่เคยที่จะไม่ทรงนึกห่วงใยถึงประชาชนของพระองค์ท่านสิ่งที่ท่านทาทั้งหมดนั้นท่านทําไม่ได้คาดหวังอะไรเลยก็ปรากฏว่าก็มีคนไป กล่าวอ้างว่าที่ท่านเพราะต้องการอย่างนี้อย่างนั้นผมอยู่าก็จะหกสิบปีแล้วนะผมก็ไม่เข็นแล้วผมก็มีโอกาสที่จะได้เข้าเฝ้าถวายงานอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับก็ก็ไม่เข็นท่านสั่งว่าเ้ท่านต้องการอะไรจากตรงนี้ท่านมีแต่รับสั่งว่าท่านมีสิ่งที่ท่านท่านให้ประชาชนทุกวันนี้ได้ก็ได้จากประชาชนให้กับท่านมาไม่ว่าจะเป็นเป็น ทรัพย์สินเป็นเงินทองอะไรที่ทุกคนบริจาคถวายงานมาท่านก็เอากลับคืนมาสู่ประชาชนหลายอย่างที่ท่านไม่รู้หลายอย่างที่ท่านไม่ทราบท่านทรงใช้ทรัพย์พยากรเหล่นั้นเหล่านั้นอย่างไรนะครับท่านก็คืนสู่ประชาชนของท่านท่านเคยรับสั่งกับผมเสมอว่าเมื่อไรก็ตามที่เงินที่ท่านได้รับมาหมดไปท่านก็ยังนึกไม่ออกว่าท่านจะให้อะไรกับประชาชนของท่านให้สมกว่าที่ประชาชนเขารอรอรอท่านทรงเสด็จเยี่ยมรอท่านไป พระราชานเงินให้เปลี่ยนลังคาให้ส่งลูกบุรีหนังสือท่านก็บอกว่าท่านก็มีแต่ข้าวท่านก็มีแต่ข้าวสารที่ทํานาเอาไว้ให้ทําฟาร์มไว้ไรไว้ก็คงจะต้องเอาพวกนี้มาแจกแทนให้ประชาชนที่ที่ลำบากยากจนแทนนั่นคือสิ่งที่ท่านท่านยังติดรับสั่งท่านยังติดหูผมอยู่เนี่ย <Okay. S 1> ผมไม่เคยเห็นท่านรับสั่งอย่างอื่นเลยนะทุกพระองค์ ก็แน่นอนครับมันก็ต้องมีแต่นะแต่ผมผมก็ยอมรับนะว่ามันเป็นเรื่องของของยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงหน้าที่ผมก็คือทําอย่างไรอย่าทําผิดกฎหมายนะกฎหมายเขาไม่ได้มีไว้ให้ละเมิดนะถ้าท่านรู้อยู่ว่ามาตาที่อะไรที่ท่านว่ากันเนี่ยนะมันเป็นมาตาที่ถ้าทําแล้วมันจะถูกดาเนินคดีท่านก็อย่าทํานี่ครับเพราะผมบอกแล้วว่าท่านไม่ได้ไปทำร้ายท่านทําไมท่านจะต้องไปทาร้ายสถาบันด้วย เมื่อท่านรู้ว่ากฎหมายนี้มันทําให้ท่านเดือดร้อนทําให้ท่านต้องถูกดาเนินคดีถ้าท่านไม่ทาแล้วเขาจะใครจะมาทําอะไรท่านได้ไหมผมถามว่าทุกคนที่ถูกดาเนินคดีในปัจจุบันเนี่ยเขาได้กล่าวคําพูดหรือเขาได้แสดงกริยาการที่มันผิดหรือเปล่าผมถามท่านนะมีไหมที่ไม่ได้ทําผิดแล้วถูกจับมีไหมไม่มีหรอกผมว่าไม่มีหรอกมันต้องมีความผิดอะแล้วก็สิ่งต่างๆที่ผมเรียนว่าเขาไม่ได้จับทั้งหมดด้วยนะวันนี้นะเยอะกว่าน,นี้เยอะ ผมก็ไม่อยากจะเรียนนะมันก็มีเยอะนะแต่มันก็ไม่ไม่ถึงเป็นเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนไม่มีหรอกครับมันมีคนอยู่ไม่กี่กลุ่มอะซึ่งคนพวกนี้ผมไม่รู้ว่าสมองเนี่ยเขาเขาคิดอะไรอยู่ผมไม่รู้นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประเทศเรานี้เมื่อประเทศเราเป็นประเทศประชาธิปไตยเราก็ต้องเคารพกระบวนการประชาธิปไตยประชาธิปไตยก็คือการใช้เสียงส่วนใหญ่ในประเทศนี้คนส่วนใหญ่ก็ยังอยู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์ยังเคารพนับถือยังชื่นชมยัง มีความภาคภูมิใจเวลาไปต่างประเทศไปไหนว่าเราก็พูดถึงสาาถาบันหากษัตริย์ทุกคนก็ชื่นชมนี่คือสิ่งที่ที่ที่ยังมีอยู่ถึงวันนี้เพราะฉะนั้นถ้ามีคนส่วนน้อยอยู่จํานวนหนึ่งผมคิดว่าอย่าไปให้ความสําคัญคนพวกนี้น,นะผมไม่ทราบผมไม่ทราบเรื่องการเมืองอะไรผมไม่ทราบหรอกแต่คนพวกนี้เขามันต้องมีสิมันต้องมีสักอย่างอ่ะแต่ผมไม่รู้ยังไม่รู้ไม่ทราบผมบอกมาว่าเป็นปรากฏการณนะ์ที่เป็นไปตามสภาพสังคมหรือว่ามีเืองหลัหว,ว่าผมพูดเมื่อกี้ไงแล้วมันก็มี กระบวนการพวกนี้มันก็มีมาตั้งแต่อดีตแล้วผมว่ามันก็มีตั้งนานแล้วละ่ะนะมันตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองสองสเจ็ามันก็มีมาคนพวกนี้โอเคเขาก็คิดในแบบของเขาคิดแบบสมัยใหม่แต่ผมก็ผมก็อยากจะเรียนว่าผมคิดแบบผมก็คนสมัยใหม่นะแต่ผมก็คิดถึงสมัยเก่าผมบอกว่าประวัติศาสตร์มันคือวันนี้แล้วก็คืออนาคตแกเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เขาไม่คิดถึงประวัติศาสตร์แล้วเขาจะไปคาดหวังกับอนาคตกับอะไรอ่ะผมไม่รู้นะเพราะนั้นผมคิดว่าในเมื่อคนส่วนใหญ่ยังยัง ยังยังเป็นแบบนี้อยู่ยังรักท่านยังรักสถาบันอยู่คนส่วนน้อยก็ต้องยอมรับนะยอมรับแล้วก็เลิกกันทีแหละไอการที่จะมาพูดจาต่างๆที่มันเสียหายเสื่อมเสีย,ยเรื่องที่ไม่จริงนะแล้วพอเสร็จแล้วพอพอมีปัญหาทางกฎหมายก็ก็หาว่ากฎหมายเป็นหลังแกผมถามว่าถ้าไม่พูดแล้วมันจะมีเรื่องไหม่ะถ้าไม่ทําถ้าไม่ไปขีดไปเขียนไปโพสต์มันจะมีเรื่องไหมผมอยากจะรู้ผมถามว่าแล้วเอาง่ายๆคนบางคนเนี่ยนะยังไม่เคยเฝ้าท่านเลยนะ ยังไม่เคยไปอยู่ใกล้ท่านเลยนะแล้วรู้ได้ไงว่าท่านทําอะไรผิดอะไรเนี่ยพูดเป็นตู่เป็นต่าเป็นเรื่องเวลาเพราะฟังเข้ามาทั้งนั้นบางทีก็ไปต่างประเทศก็อยากจะเป็นอย่างประเทศโน้นประเทศนี้มันคนละประเทศกันอ่ะมันคนละคนละอย่างอ่ะนะนี่คือประเทศไทยถ้าอย่างนั้นผมคิดว่าถ้าเรามองความเป็นปทไทยแ้วถ้าท่านคิดว่าอยู่เมืองไทยแล้วอ,อึดัดด้วยคําว่ามีสถาบันด้วยอ,อึดัดด้วยคําว่ามีมาตราอะไรก็แล้วแต่ท่านไปหาที่อื่นอยู่ก็แล้วกัน ที่ไหนก็ได้ที่ท่านคิดว่าท่านอยู่แล้วสบายใจนะผมว่าคนส่วนใหญ่เขาก็ยังยังอยู่ได้นี่นะอยู่ได้ด้วยไม่ไม่ได้อึดัดด้วยผมไม่ได้เคยอึดัดอะไรเลยผมอึดัดแต่เพียงว่าแหมอึดัดอย่เงเดียวว่าท่านก็ส่งพระเมตตาขนาดนี้แล้วนะถูกติดถูกดําเนินคดีท่านก็ไม่ได้ไปคุณไปแจ้งความเองด้วยนะพระองค์ท่านก็ไม่เคยทํานะเพราะฉะนั้นการดําเนินคดีทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เริ่มจากพระองค์ท่านเลยไม่ได้เริ่มจากใครทั้งสิ้นเริ่มจาก การร้องทุกข์กล่าวโทษมีผู้เห็นผู้พบแล้วก็ทนไม่ได้เขาก็ไปแจ้งตำรวจตำรวจก็ดำเดน,นินคดีตำรวจก็ก็ดำเนินการดำเนินการขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่ดับได้เลยนะตำรวจก็มีคณะกรรมาการกันกรองก่อนเนวยว่าจะฟ้องดีหรือไม่ฟ้องดีถ้ามันยังตัง้มกำมแกร้มยังเขาก็เขาก็ลดไปอ่ะตักเตือนพอแล้วไม่ฟ้องหรือไม่พอหลุดตำรวจขึ้นไปก็ปมีคณะกรรมการของกระทรวงยุติธรรมเขากกรองอีกเขาก็ต้องไปปรึกษาไป ประสานไปถึงถึงข้างในถึงพระองค์ท่านถึงคนที่เกี่ยวข้องว่าควรยังไงอะไรยังไงนะท่านไม่เกี่ยวหรอกท่านไม่เกี่ยวถึงท่านเลยท่านมีแต่เพียงเดียวว่าเมื่อไรก็ตามที่มีคนถูกในท่านก็จะมีแต่ให้อภัยเขาซะท่านไม่ได้อยากให้ลงโทษก็ท่านก็รู้ดีอยู่แล้วทุกคนก็รู้ดีแต่ทุกคนก็พยายามจะให้มันเป็นเรื่องอยู่แล้วไงคือถ้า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 ,ถาพูดกันแบบพวกเราเนี่ยเข้าใจกันเนี่ยมันก็จบแล้วเรื่องนี้ไอ้อย่าทำเลยมันก็จบ แต่เขาก็ยังงอแงยังทำไปเรื่อยๆทำไื่อยผมก็ไม่เข้าใจว่าเขามีจุดประสงค์อะไรอย่างอื่นยังงอแว่าวันนี้เรื่องกรารยผมบอกแล้วว่ามันมีมาตั้งแต่าดีตแต่แล้วไงเมื่อกี้ลืมไปตั้งแต่2475แล้วมันก็มีคนที่ไม่เห็นเห็นถ้ามีคือคนพวกนี้อาจจะไม่เคยเขาเรียกอะไรไม่เคยได้สัมผัสใช่ไหมเออเข้าใจไม่ใช่ไม่เคยได้สัมผัสอันที่หนึ่งแต่ผมถามว่าถ้าตัวเขาไม่เคยสัมผัสพ่อแม่เขาเคยไหมปู่ย่าตายายเขาเคยไหมผมไม่รู้ หรือเขาไม่ได้เกิดในเมืองไทยเขามาจากที่อื่นผมก็ไม่รู้นะแต่ผมว่าคนไทยทุกคนเนี่ยพ่อแม่ปู่ย่าตายายในอดีตที่ผ่านมาบรรพบุรุษเราทุกคนรู้จักสถาบันพระศาิย์ทั้งนั้นเพราะเขาเกิดที่นี่แล้วก็เป็นลูกเป็นหลานของบรรพบุรุษเผาไทยไปทั้งหมดเพราะฉะนั้นไอ้ถ้าใครท,ที่ที่คิดว่าสถาบันเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรต่อประเทศไทยเลยผมคิดว่าคนพวกนี้คงไม่ไช่ไม,ไม่ไม่นด้จะเกิดจากในนี้นะไม่รู้สิผมไม่รู้ผมไม่ไมอาจไปกล่าวอ้างเดี๋ยวเขามาว่าผมอีก นะเขาอาจจะไปเกิดเมืองไทยแหละแต่เขาอาจจะไปเรียนรู้มาจากที่อื่นแล้วเขาคิดว่าเป็นอย่างนู้นแล้วมันจะดีกว่าอย่างนี้ผมถามว่าวัานนี้สิ่งที่สิ่งที่เรื่องเป็นปัญหามากในครั้นี้คืออะไรคือเรื่องของเรื่องของการพัฒนาอย่างสมดุลน,นะกาลเวลาของเขาคือพัฒนาทั้งทั้งวัตถุทั้งจิตใจทั้งความเป็นมนุษย์ทั้งอะไรต่างประเทศไทยยังต้องการอีกเยอะแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้พระบาทด้วยหัวท่านโดยทรงเริ่มมาโดยตลอดนะ เรื่องมาถ้าไม่ได้ไปแข่งขันกับใครถ้าไม่ได้ไปแข่งกับรัฐบาลถ้าไม่เคยไปว่าใครท่านเพียงแต่ท่านกําหนดบทบาทของพระองค์เองว่าท่านจะใช้สิ่งที่ท่านมีอยู่คือคือภูมิปัญญานะคือพระราชทรัพย์ที่ท่านทรงมีอยู่ท่านแต่เพียงเล็กน้อยเดิมนะเป็นเงินส่วนพระองค์ได้ซ้าไปนะที่จะมาดูแลประชาชนในสิ่งที่มันยังไม่ครบในสิ่งที่ยังขาดหายไปเพื่อจะช่วยรัฐบาลทุกรัฐบาล ท่านไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมารักท่านมากกว่ารัฐบาลท่านคงไม่ได้หวังอย่างนั้นนะท่านหวังเพียงว่าให้เขารักประเทศไทยให้เขาสร้างประเทศไปวันข้างหน้านะครับผมคิดว่าเนี่ยผมท่านก็ไม่เคยมาพูดอย่างนี้กับผมนะแล้วท่านก็ไมาครงไม่ทรงพูดอย่างนี้กับใครด้วยทั้งไปท่านไม่พูดหรอกไม่รับสั่งหรอกเพราะว่าท่านคิดแต่ว่าท่านจะทาประโยชน์อะไรให้กับแผ่นดินนี้บ้างนะท่านั้น่ะ ก็ข่าวลือไงก็คาว่าข่าวลือคืออะไรไปเปิดพะชนานุกรมดู่ที่ข่าวลือข่าวลือคือข่าวที่จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ใครพูดก็ไม่รู้ใครทําก็ไม่ใช่มีแต่ลือกันป่าเปล่าไปเรื่อยว่าอย่างงงอย่างนี้ผมถามว่าไหนล่ะเอาพยานหลักฐานมามาพูดที่ว่าท่านทําอย่างงงทาอย่างนี้มาพูดกับผมเนี่ยมาแล้วผมผมจะตอบให้ให้ดูก็เพราะเขาเข้าใจอย่างนั้นไง กขาเข้าใจไปอย่างที่คุณว่าไงว่าไปเข้าใจวสานตะวากียวท่านตเกี่ยวข้องอะไรอะ่ะการปฏิวัติมีเกิดมากี่ครั้งแล้วในประเทศไทยท่านทรงเป็นพระอสสา์มาตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นเมื่อตองาเราสี่สิบเก้าหรือเปล่าท่านเป็นมากี่ครั้งแล้วท่านทรงรู้ว่าท่านจะต้องกาหนดบทบาทของพระองค์อย่างไรณวันนั้นว็หลายคนก็ได้ออกมาพูดแล้วว่าพระองค์ทรงมีบทบาทของท่านอย่างไรเมื่อไดก็ตามที่ประเทศชาติมีของขัดแยง้งท่านก็ต้องทําให้ทุกอย่างมันบรรเทาเบาบางลงไปทุกอย่างที่ท่านลงพระบรมไยิยท่านลงภายใต้้งสน กฎหมายทั้งสิ้นเมื่อเสนอไปขึ้นไปลงพนามาพิไทยเขาเขียนไปนเป็นกฎหมายว่าท่านต้องทรงลงไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามต้องลงท่านต้องสรงลงพนามาพิไทยไม่งั้นปฏิบัติไม่ได้นี่เขาเรียกว่าการใช้อเขาเรียกว่าเราออกประใช้พิไตยภายใต้สถาบ,บันพระมหากษัตริย์ภายใต้การปกครองที่มีพระราชส่งเป็นประมุขก็คือท่งลงพระนามาพิไทยเฉยๆเปิดสภา จะโหวเก้าวแต่งตั้งแล้วผมถามว่าท่านตั้งใครหรือเปล่าท่านตั้งพบวรหรือเปล่าไม่ใช่นะท่านส่งพระนาวิไทยตามที่รัฐบาลฝ่ายบริหารหรือใครก็เสนอขึ้นมาท่านเสนออะไรขึ้นไปถ้าท่านเห็นว่ามันมันเป็นกฎหมายมันถูกต้องท่านก็ต้องลงพระนามิไทยเพราะฉะนั้นท่านจะบอกว่าปฏิวัติแลวท่านลงพระนามผมต้องพูดนะวันนี้เพราะวันนั้นวันทศเราถือว่ากฎหมายคืออะไร กฎหมายคือรัฐธรรมนูญใช่ไหมใช่ไหมเมื่อมีการปฏิวัติเนี่ยกฎหมายยกเลิกรัฐธรรมนูญเปล่ายกเลิกเปล่าไม่ยกเลิกรัฐธรรมนูญใช่ไหมยังมีอยู่ใช่ไหมแล้วพระบาทเพระบอยู่ยังต้องทรงลงมนาวิทัยอะไรอยู่หรือเปล่าต้องลงใช่ไหมล่ะแล้วคณะรัฐประหารเป็นอะไรตอนนั้นถือว่าเป็นอะไรถือเป็นรัฐบาลนะเปล่าเสนออะไรไปท่านต้องลงนามไหมเพราะฉะนั้นอย่าไปมองว่าเอ๊ะทำไมท่านต้องลงพนาาวิจัยทําไมท่านต้องไป มันอยู่ที่คนทําขึ้นไปทั้งนั้นแหละมันนั้นต่อมานี้ก็ต้องระมัดระวังนะอย่าทําให้ท่านต้องต้องเสื่อมเสียจะทําอะไรก็แล้วแต่นะผมว่าท่านอยู่ของท่านท่านทําหน้าที่ของท่านของพระองค์ท่านจนวันนี้นะจนพระองค์ท่านแปดสิบห้าแล้วนะผมว่าให้ท่านได้มีทรงมีทรงพระสําาาญทรงมีความสุขมางเถอะนะท่านทํามาเยอะแล้วเพราะนั้นอย่าไปกล่าวอ้างอะไรอีกทั้งสิ้นนะ เพราะนั้นแยกแยกให้ออกแวากา่การการบีพระมากษัศริต์ภายใต้รัฐธรรมนูญภายใต้กฎหมายเนี่ยคืออะไรไปตีความนี้ก่อนถ้าก่อนที่จะไปถึงประชัธิปไตยแล้วก็นะถ้าถ้าจะตีความตรงนีก้ก็ไม่ออกว่าว่าเพราะมีพระมากษัตริย์เลยทําให้ประชาธพิปไตยไปไม่ได้ผมว่าถ้าอย่างนี้มันสอบตกไม่ต้องไปเป็นด็อกเตอร์หรอกมั้งผมก็รู้สึกเหรอรู้สึกแหมมัน ผมผมก็ไม่รู้ผมไม่ผมไม่ไปเกลียดชังอะไรเขาส่วนตัวอยู่แล้วเนี่ยผมก็ไ่สุ่อแต่เพียงว่าแบบผมก็ต้องให้เ,เห็นใจเขาะนะนะคนคือเขาไม่มันเขาคิดไม่ออกอะ่ะเขาคิดไม่เขาอาจจะถูกของเขานะแต่ไม่ถูกกับผมไม่ถูกสาหรับผมพักนั้นเองความ <ging S 1> ค,คิดไม่ตรงกันได้นี่นะนะเพราะฉะนั้นแต่ผมบอกว่าคนเราเนี่ยประเทศไทยมีหกสิบกว่าล้านเนี่ยมันเห็นด้วยไม่เห็นด้วยถ้าถ้าตราไรที่หกสิบกว่าล้านเนี่ย ยังยังรักภาษาบรลีาษาไอ้ไอ้ไม่กี่คนเนี่ยนะมันก็ต้องยอมนะไม่มันจะไปทำได้ไงแต่ประเทศมันคนละเรื่องกันคนละเรื่องมันคนละเรื่องบางอย่างเนี่ยมันต้องมันเป็นกฎหมายนะบางอย่างมันผมถือว่าพระองค์ท่านอยู่ในความขัดแย้งทั้งปวงนะผมคงทำงานไม่ได้ท่านอยู่ในความขัดแย้งผมผมเพียงแต่ว่าผมก็ต้องบอกว่าสังคมนะช่วยกันดูตัดสินหน่อยสิว่าไอ้สิ่งที่พูดมามันใช่ไม่ใช่มันถูกหรือไม่ถูกนะเพราะฉะนั้น ที่ท่านถามผมว่ามันมีข่าวลรือเรื่องโน้เรื่องนี้ไปหามาที่ว่าใครมันลือหรือว่าอย่างไงแล้วมาถามผมผมตอบท่านได้หมดอ่ะเพราะผมอยู่มาในสถานการณ์ทุกสถานการณ์เกือบทุกสถานการณ์ที่ผ่านมานะและผมก็ยืนยันมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่าสถาบัานพระมหากษัตริย์ไม่เคยได้เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิน้นมีแต่พระองค์จะทรงดูว่าแล้วทาไงประเทศชาติประชาชนจะปลอดภัยนะครับใครจะว่าะไรท่านท่านก็ไม่ได้เคยที่จะมาตอบโต้ท่านไม่เคยที่จะมาออกอากาศมามาพูด แ้ะท่านก็ไม่เคยต้องมาให้ใครมาพูดให้ท่านก็ทาของท่านไปเหมือนเดิมท่านก็ทรงอดทนและอดกลั้นเพราะท่านถือว่าทุกคนคือคนไทยสิ่งที่ผมได้ยินแล้วก็ติดหูผมอยู่วันนี้ทุกคนเป็นคนไทยไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ตามนั่นคือคนไทยนั่นคือประสบดีกรของพระองค์ท่านที่ท่านต้องดูแลท่านต้องเอาใจใส่ท่านไม่เคยแยกแยะนะครับเพราะนั้นผมก็ใช้แนวทางที่ท่านทรงทรงลสั่งไว้เดิมน้ําท่วม ช่วยเป็นทุกคนจะพวกไหนจะชอบไม่ชอบจะเกลียดไม่เกลียดผมช่วยทุกคนนะยิ่งไม่ชอบผมยิ่งช่วยให้เขาได้เข้าใจว่าเอเราไม่ได้แยกแยะนะเพราะเราเป็นคนไทยด้วยกันนะเหมือนกันภาคใต้อะไรก็เหมือนกันทุกคนคือคนไทยหมดอ่ะแล้วทําไมเราจะต้องมาทะเลาะกันเองนะเพื่ออะไรเหรอเพื่อเพื่อประชาวิไัยด้วยสมบูรณ์นะแล้วผมถามว่าไอ้ปากท้องมันอยู่ตรงไหนอ่ะทะเลาะกันทุกวันทุกวันนี่มันหัน มันอาชีพไรได้อะไรมันดีขึ้นมาไหมไอคนที่ไปเดินเดินตากแดดตากฝนป่วยไข้ไม่สบายม,มันมันมีรายได้อะไระขึ้นมาบ้างไหมวันนี้มีอะไรดีขึ้นกว่าเดิมป่ะฮะถ้าไม่มีผมว่าเลิกละเลิกกลับมาอยู่ด้วยกันดีกว่าปะอย่ามาแบ่งกันเลยนะกลับมารวมกันแล้วก็ทําหน้าที่ของตัวเองดีถุดปฏิบัติตามกฎหมายไม่ไปฝ่าฝืนระเบียบินันเคารพกฎหมายดูแลเอื้อเฟื้อเผื่อ,อ,อแผ่นะก็ลองดูที่ครับคนที่พูดว่า ที่ผู้บราจะต้องมีประชาธิปไตยเรื่องนี้ไม่ต้องไปเชื่อเรื่องนี่แสงวที่เห็นได้ผมถามว่าถ่าลูกเขาไม่เชื่อเขาลูกศิษย์ไม่ฟังเขาคนไม่เคารพเขาผมถามว่าแล้วเขาจะอยู่ได้ไหมเพราะ,ะนั้นถ้าสอนคนเป็นแบบนั้นนะผมว่าอย่าเป็นไม่รู้ได้คำแรงไปไม่ดี มันเป็นมันเป็นหน้าที่อยู่แล้วหนึ่งมันเป็นหน้าที่สองมันเป็นความความรู้สึกผมเกิดมาในแผ่นดินนี้นะเป็นแผ่นดินของพระมหากษัตริย์ผมบังคับใครไม่ได้ผมจะบังคับทหารทุกคนก็ไม่ได้ในเรื่องพวกนี้นะแต่เป็นเรื่องที่เขาเป็นความภาคภูมิใจมันเป็นสายเลือดนะผมว่าคนที่มาเป็นทหารหรือเป็นคนสมัยก่อนเนี่ยคนไทยทุกคนเนี่ยเป็นทหารใช่ไหมเวลามีศึกมีสงครามทุกคนก็รวบรวม มาต่อสู้อาวุธต่างๆมาสู้เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยมาโดยตลอดแล้วจางนั้นมาต้องมีการจัดการฝึกไว้เป็นทหารผมว่าชาติที่แล้วพวกเราก็เป็นทหารนะวันนี้ถึงมาเป็นสื่อสายทหารไงนะถ้าไม่ใช่สื่อสายทหารไม่ใช่ทหารเก่าไม่าาเจอกันอยู่แล้ววันนี้เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่มีดีต่อกันนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทําทํำยังไงให้ประเทศชาติมันเกิดความรักความสามัคคีผมไม่ได้เป็นรังเกียจรังงอนกับท่านผมรู้จักใครสักคนนะสี่ห้าคนที่มาพูดะแต่ผมบางอย่างที่พูดไปนะผมว่ามันไม่ใช่ และคนอีกหลายๆล,ลายล้านคนหกสิบเกือบหกสิบล้านคนเขาก็ไม่ใช่ท่านลองไปถามดูสินะไปถามดูนะถ้าท่านถามได้ไปถามดูมันไม่รู้ผมผมถ้าขอได้นะถ้าขอได้ก็อยากขอนะแต่ผมว่าขอไม่ได้หรอกบางงางขอไม่ได้ก็ขอไม่ได้ก็ท่านก็ต้องไปเตรียมท่านก็ต้องไปเตรียมต่อสู้ทางกฎหมายถ้ามันมีเรื่องขึ้นมานะผมก็เป็นวิธช่วยท่านยังไงใช่ไหม แล้วอยู่ดีท่านบอกอท่านจะได้ทําได้โดยท่านไม่ต้องมีอยู่หวายตัวนี้ผมว่ามันใช่ไปละ่ะเหมือนกับท่านบอกว่าอะไรนะอคอ่าคนตายมันไม่น่าผิดหรือเปล่าหรือทานองไม่ใช่ขนาดนั้นไม่ใช่ค่าคนตายไปทําอะไรความผิดอะไรทักอย่างเนี่ยแล้วท่านบอกเอ,อ้ไม่มันไม่น่ามีอยู่หมายตัวนี้นะมันได้ไหมละ่ะเออไม่น่านะ <S <S ผมว่าไปไปแก้ปัญหาอื่นดีกว่าเยอะแยะบ้านเมืองเราเนี่ยปัญหาเรื่องน้ําเรื่องอาชีพเรื่องรายได้เรื่องการศึกษาโอ้ยอีกตั้งเยอะแยะ ที่จะต้องแก้นะเรื่องยาเสพติดเนี่ยสำคัญที่สุดไปแก้ให้ได้แล้วกันมามาวันั่งแก้กฎหมายหนึน่งหนึ่งสองผมแบาโธ่เลยไรจระละก็ก็นี่ไงก็ระบายก็นี่ไม่มีใครไปทําอะไรเขาเลยทำอะไรเขาที่ไหนละ่ะมีใครไปทําอะไรเขาเาาราาหออารอผมไม่ได้ว่าว่าเขาผิดอะไรทั้งสิ้นเลยนะเอาใหม่นะพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ว่าเขาผิดเขาถูกอะไรผมไม่ได้ผมไม่ได้ใช้คำว่าผิดหรือถูก ผมใช้คําว่าควรหรือไม่ควรใช่เวลาหรือไม่ใช่เวลานะและแต่สิ่งที่ผมจะอธิบายอยู่วันนี้ก็คือว่าสถาบันกษัติย์ที่ผมเข้าใจคืออะไรเพราะฉะนั้นผมมีสิทธิแสดง,งความเห็นผมได้ดีนะถ้าคิดแบบนั้นผมคิดแบบนี้แล้วผมถามว่าคนทั้งประเทศจะคิดแบบใครก็ไปคิดตัวเองจะคิดแบบผมหรือจะคิดแบบเขาไปคิดเหรอเพราะฉะนั้นผมไม่ไม่ไม่ได้เป็นศัตรูตรงนี้กับใครผมถือว่าท่านส่งับสั่งมาอ,อยู่แล้วว่าสถาบันไม่ใช่ศัตรูของใคร ผมก็ต้องไม่สร้างสัตวจูโดยโดยอะไรล่ะโดยตัวผมเองผมไม่ทำทำไม่ได้นะเพราะนั้นผมผมถือว่าให้ความเป็นธรรมกับสถาบันนะซึ่งท่านปกป้องพราะเองไม่ได้นะแล้วก็สิ่งที่ท่านทำมาโดยตลอดจนถึงวันนี้ก็ทุกคนปรากฏให้เห็นแต่คนต่างๆที่ออกมาพูดวันนี้แสดงอะไรให้เห็นหรือ,อยังไปชี้เขียนออกมาที่มันมีอะไรที่ทำคุณปโย์ให้แผ่นดิน มีทักษะบรรทัดหนึ่งไหมถ้ามีมาบอกผมก็นี่ไงก็อยู่ด้วยความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันความแตกต่างมันมีอยู่แล้วความบ้านเมืองมันก็มีการพัฒนาไปแต่เราอย่าลืมรากเงาของตัวเองผมใช้คำว่ารากเง้านะรากเง้าบัวมันก็มีรากรากแล้วมันรากมันขาดมันก็มีเง้าอยู่แล้วมันก็งอกใหม่น่ยเขาเรียกว่ามันบัวรากเงามันก็เป็นบัวเป็นดอกบัวไหว้พระสวยงาม ถ้าคนเรามันลืมตัวเองลืมรากเงาของตัวเองลืมก็ไม่รู้ดิประเทศนี้หน่อยมันก็ไม่ใช่ประเทศไทยมั้งมันก็เป็นประเทศอะไรทั้งอย่างถ้าใครอยากจะเป็นอย่างอย่างที่เขาพูดก็ก็ก็ตัดก,ก,ก็เชิญนะอย่าถ้ามีกฎหมายผมก็ไม่อยากจะไปใช้กฎหมายอะไรกับใครเพราะว่าทําให้กฎหมายมีปัญหาทุกครั้งไปแต่ผมเรียนอีกครั้งนะว่าที่เขาทําไปแล้วเนี่ยผมไปดูได้นะผมว่าเขามีเขามีหลักฐานมีอะไรต่างเยอะแยะไปหมดอนะ เยอะแยะแล้วเขาตนหลีกเลียกไม่ได้แล้วเขาถึงทํานะแล้วท้ายสุดก็เดี๋ยวก็ท่านประธานเอาไยโทษลงมาอีกนะไปพยากานโทษอีกมันก็ทําอีกคนพวกนี้มันสมองมันไม่ใช่โอเคไหมนะผมเข้าใจนะครับว่าไงคอยตามเขาหรือเรา yeah yeah